โอเค ต่อกันเลย เราก็มาช่วยเธอ ช่วยคุณผู้หญิง เอาให้ <coughs> ช่วยกางร่มให้เธอ โอ้ทำไงดี โอ้ what this ฉันจะไม่ให้เธอออกไปจากสายตาของฉันแน่นอน และไม่ว่ายังไง ฉันไม่ใช่คนที่จะมาเห็นผู้หญิงนั่งตากฝนอยู่แล้วก็จามอยู่เงี้ย ฉันคิดว่าฉันต้องเข้าใกล้เธอให้ได้ โอเค ใช้นี่ดีกว่า ฮึบ อ่าฮะ โอ้ yeah อย่าไปหาร่มเลย โอเค สิงร่มต่อ โอ้ yeah ทิก ร่มลงมาฮะ What the อะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เครนก็เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวของมันเอง และลูกบอลเหล็กมันก็ตกมาด้วยตัวของมันเอง และฝนก็ตกด้วยตัวของมันเอง และร่มก็ลงมาด้วยตัวของมันเอง โอ้พระเจ้าช่วย อย่าบอกนะว่านี่คือพลังจิต โอ้ ฉันมีพลังจิตหรือเนี่ย แต่ฉันไม่แคร์ช่างแม่งเหอะขอล่มแล้วกัน โอ้ yeah ไม่เปียกฝนแล้ว yeah แตบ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 แฟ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 บตุ้ยแฟบ แฟบ ฝนโตโตมาจากโอ้ยังนั่งเท่เลยอ๋อแมวแมวดำแมว ผูกผ้าพันคอสีแดงด้วยน่ารักดี อ๋อเก็บขึ้นมาทำไมทำฉันฟื้นไหมโอ้ไม่แล้วแมวไปไหนแมว อ๋อ มองแหละ What are you looking at? แต่ว่าฉันจริงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ โอ้เพิ่งเห็นไอเชียนี่แล้วข้างในมีอะไรกระดาษหรือ กระดาษเขียนอะไร เขียนอะไรนี่อะไร นี่อะไร เป็นโน้ตชิ้นหนึ่งโน้ตอันหนึ่ง ฉันเขียนโน้ตอันนี้หรือเปล่านะฉันคงต้องลองอ่านมันดู นายจำไม่ได้ว่านายเขียนมันหรือ ใช่ฉันจำไม่ได้ว่าฉันเขียนมันมันคงสำคัญใช่ไหมล่ะ โอ้โทรศัพท์มา What the อะไรอะ อะไรฮะ ฝนโตโตมาโทรศัพท์อะไรตอนนี้ ฮัลโหลสิงโทรศัพท์แม่งเลยเอา ฉันไม่มีโอกาสได้อ่านโน้ตนั่นเลย <coughs> ฉันไม่อยากจะรบกวนการ คิดของนายหรอกแต่ว่าฉันคิดว่า ถ้านายยังจำได้ รู้ไหมว่าโทรศัพท์เนี่ยมันมาจากใครอ่ะใครโทรมา เราจะรู้ได้ไงวะ ลองคิดกลับไปสิ ก่อนที่นายจะช่วยเธอกับพลิก โชคชะตาเนี่ย มีโทรศัพท์มาใช่ไหมล่ะ โอ้ยใช่เลย อ้อไอ้รีวอนตอนโตที่หน้าฟ้าถือปืนผูกไทแดงตัวดำ หน้าฟ้าอีกทีหนึ่ง มารับโทรศัพท์นั่นแหละ รีบอนปลอม มันสำเร็จแล้ว ฉัน มันเรียบร้อยแล้ว ใช่โทรศัพท์นั่นแน่นอนเลย ใช่และในทางเดียวกัน ในทางกลับกัน ก็คือมัน ในตอนเนี้ยก็คือโทรศัพท์ ที่เป็นจุดจบ ของ ไอ้ที่เหตุการณ์ที่ผ่านมานั่นแหละ มันคือคนที่สั่งนายมาฆ่าไอ้สั่งมาฆ่านายไม่ใช่ <laughs> สั่งนายมาฆ่าเวรกรรมอะไรนะ ฉันอยากให้นายสิงโทรศัพท์นั่น หลังจากที่นายทำได้แล้วฉันจะบอกว่าวิธี Ghost Trick ใหม่ให้นาย <coughs> Trick Time สิงแม่งสิงโทรศัพท์แม่ง และฉันก็เห็นเขา ที่ปลายสุดของ สายโทรศัพท์หน้าของเขาหน้าของคนที่สั่งให้มาฆ่าฉัน ปี๊บ ไอ้หน้าเชี่ย หน้าสีฟ้าโห แม่งคนหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยยังเรียบร้อยยัง ฮะ พูดสิ พ่อหนุ่มจัดการเธอยัง ฮะ นั่นใครอ่ะ ขอโทษเป็นพันครั้งนะจ๊ะหนูจ๋าโทรผิดนะ <laughs> ไม่เป็นไรขอโทษที อ๋อ ผิดเบอร์อะไรแสก Trace complete Oh yeah นั่นเขาใช่ไหมคนที่มาเอาชีวิตฉันไป ถูกต้องแล้ว แล้วนายคิดยังไงล่ะ อยากจะไปหาเขาหรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว ทำไมจะไม่ล่ะ งั้นฟังที่ฉันพูดนะ วิญญาณสามารถสิงสิ่งที่อยู่ ใกล้ๆได้แต่ยังไงก็ตาม มันมีวิธีที่จะไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ที่ระยะทางไกลได้ ยังไงล่ะ ก็สามารถไปจุด A จากจุด B สามารถกระโดดข้ามไปจุด B ได้โดยการผ่านสายโทรศัพท์นี้ล่ะ อะไรนะ ฉันบอกทุกอย่างที่ฉันรู้แล้ว ที่ฉันสามารถช่วยนายได้แล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วแหละ นายจะไม่มากับฉันหรือ ฉันเกรงว่าไม่ พลังของฉันอ่อนแรงมาก ฉันใช้พลังของฉันไปเกือบหมดแล้วในคืนนี้ ฉันอยากให้นายช่วยฉันหน่อย ให้ฉันช่วย แก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลายๆอย่างในคืนนี้ให้หน่อย ฉันเชื่อว่า นายสามารถค้นหาความจริงที่เกิดขึ้นในคืนที่จะเกิดขึ้นได้ นายเป็นคนเดียวที่ทำได้นะ ฉันอยากให้นายใช้พลังของนายช่วยหาความจริง ฉันยินดีที่จะช่วยนายนะ แต่ ฉันไม่สามารถที่จะสัญญาได้ว่าจะช่วยได้ พรุ่งนี้เช้าฉันก็ต้องหายไปแล้ว หมายความว่า ฉัน คงใช้เวลาได้ไม่มาก ฉันอยากจะค้นหาว่าฉันคือใคร ฉันต้องการหาความจริงว่าฉันเป็นใครและ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน แค่นั้นก็พอแล้วแหละ ฮะ ถ้านายสำเร็จสิ่งที่นายทำ ก็คือมันก็เหมือนกับที่ฉันต้องการนั่นแหละ เหมือนกันเหรอ ฮะ ไอ้โคมไฟทั้งตัวนี่มันต้องรู้อะไรที่เกี่ยวกับฉันมากกว่าที่มันพูดแน่มันบอกฉันแน่ๆ เอาล่ะ ในจังหวะนี้นายต้อง จำเบอร์โทรศัพท์ไว้ ที่เหลือขึ้นอยู่กับนายแล้วนะ จังยาที่จักรยา SYS 1729 Oh yeah let's go guys และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของฉันในคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าฉันกำลังจะ สลายหายไป ฉันก็รู้สึก แปลกใจเล็กน้อยกับความจริงอันนี้ ฉันต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ทำไมฉันถึงถูกฆ่าและจะเกิดอะไรขึ้นในคืนนี้ที่เมือง
ว่ารูปมัน ดูดีกว่านะไม่ค่อยชัด
Okay guys.